ชาวลัคนาสถิตเมษเนี่ยนะครับจะมีความหนักแน่นมั่นคงในชีวิตมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน สิ่งที่รอคอยนะครับ รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการดูดวงประจำเดือนกันยายนสองห้าหกสี่นะครับในเดือนนี้นะครับผมให้นิยามง่ายๆเรียกว่าเป็นเดือนแห่งการพลวัตนะครับจะเกิดการขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงแบบโดมิโนนะครับเป็นต้นไปเลยแล้วเหตุการณ์สำคัญเนี่ยนะครับจะเริ่มต้นในวันที่สิบเอ็ดกันยายน ใครที่ได้ยินคำว่าสิบเอ็ดกันยายนนะครับคงจะจำกันได้เคยมีเหตุการณ์ระดับโลกเลยนะเครื่องบินบินชนตึกเนี่ยนะครับแต่ในปีนี้นะครับสองห้าหกสี่เนี่ย จะมีดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวบาปเคราะห์ดวงหนึ่งนะครับที่ส่งผลมีกำลังมากเลยนะครับเรียกว่าจะเกิดการพักองศา พักองศาเดินถอยหลังเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นเป็นการกระตุ้นนะครับให้เกิดแรงของการพลวัตและจะมีการปรับเปลี่ยนดวงดาวนะครับดวงดาวจะขยับเขยื้อนไปแปดครั้งด้วยกันเลยนะครับแล้วมีหลายลัคนามีผลกระทบต่อสิบสองลัคนาเลยนะครับบางลัคนานี้ จะเปลี่ยนแปลงชีวิตชนิดที่ว่าน้ำขึ้นต้องรีบตักเลยและจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ไปเลยบางลัคนาเหนื่อยบางลัคนาหนักอย่างนี้นะครับซึ่งผมก็ได้ทำคลิปเอาไว้ให้แล้วนะครับตั้งแต่เดือนสิงหานะครับสิงหามหาอภิวัตรใครยังไม่ได้ดูรีบไปดูในช่อง YouTube ของผมกดที่ playlist แล้วดูนะครับแล้วก็การเตรียมตัวสิบสองลัคนาในช่วงสามเดือนสิงหากันยาตุลานี้นะครับมันจะเปลี่ยนแปลงยังไงทั้งสิบสองลัคนาต้องระวังอะไรต้องเตรียมตัวอะไรต้องไปดูที่ช่อง YouTube ของผมนะครับกด playlist แล้วก็ดูได้เลยในเรื่องของสิงหากันยาตุลาสิบสองลัคนาต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับดวงในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ ผมอยากจะแนะนำนะครับให้แฟนๆรายการนะครับที่ได้ติดตามช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยนะครับได้รู้จักกับครูของผมนะครับครูของผมก็คือบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับเรียกว่าท่านเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญานะครับได้ปฏิสัมภิทาญาณและสำเร็จวิชาสามนะครับ ท่านเป็นพระสงฆ์ในคณะพระธรรมทูตนะครับที่เดินทางมาจากประเทศอินเดียสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับโดยที่ท่านได้เดินทางมานะครับเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิทำให้พวกเราเนี่ยนะครับได้รู้จักพระพุทธศาสนาแล้วก็เคารพศรัทธานะครับเรียกว่าเข้าใจพระพุทธศาสนาจนถึงทุกวันนี้นะครับและมีเรื่องเล่ามากมายจากเกจิอาจารย์นะครับระดับพระวิปัสสนาจารย์ระดับครูกรรมฐานหรือฆราวาสนะครับผู้ทรงธรรมต่างๆนะครับที่เคยได้พบกับบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดร ทุกท่านล้วนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหลวงปู่เทพโลกอุดร ท่านไปมาไร้ร่องรอยนะครับแปลงกายได้หลากหลายรูปแบบและมาแสดงปาฏิหาริย์ต่างๆให้กับผู้คนได้มากมายเพื่อมาโปรดทุกคนนะครับใครที่มีความทุกข์ใจใครที่มีเรื่องร้อนใจต่างๆนะครับถ้าหากได้สักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วเนี่ยนะครับทุกท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองดีขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยครับ ลัคนาสถิตเมษกันยายนสองห้าหกสี่นะครับชาวลัคนาสถิตเมษเนี่ยนะครับดาวประจำตัวคือดาวพระอังคารนะครับในเดือนนี้พระอังคารก็จะมีการย้ายราศีด้วยนะครับเชื่อว่าชาวลัคนาสถิตเมษเนี่ยจะมีความหนักแน่นมั่นคงในชีวิตมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน สิ่งที่รอคอยนะครับมีความสบายอกสบายใจมีความสำเร็จสมปรารถนานะครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใหม่นะในทิศทางที่ตามที่เราคาดหวังและสำเร็จสมปรารถนามากขึ้นนะครับในเรื่องของการเงินการงานจะเป็นอย่างไรนะครับก่อนที่เราจะไปดูใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปอะไรนะท่านจะได้รับชมทันทีและถ้าถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สุขภาพนะครับชาวลัคนาสถิตเมษเนี่ยครับในเดือนนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของโรคเรื้อรังโรคที่เป็นความต่อเนื่องเคยเป็นมาแล้วนะหรือใครที่เป็นโรคที่อยู่ระยะยาวเช่นโรคความดันโลหิตนะโรคไมเกรนอะไรต่างๆนะครับมันจะมีอาการกำเริบขึ้นได้นะครับ ในเรื่องของความรักนะครับชาวลัคนาสถิตเมษเนี่ยคนที่มีคู่อยู่แล้วนะเรียกว่าจะหวานชื่นมีความสุขมีความเห็นอกเห็นใจกันเข้าอกเข้าใจกัน เป็นพิเศษทีเดียวจากเดิมที่ใครที่ห่างๆเหินๆกันไปนะครับหรือรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันจืดๆธรรมดาธรรมดาในเดือนกันยานี้มันจะรู้สึกเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะครับส่วนคนที่ไม่มีคู่นะครับ ในเดือนนี้จะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจถูกใจแบบฟุกฟุกนะครับเห็นปุ๊บถูกใจใช่เลยอย่างนี้นะครับเรียกว่าทำให้ชีวิตมีความหวานชื่นมีสีชมพูกันมากขึ้นเลยทีเดียวครับ ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับใครที่มีปัญหาทุกข์ใจเดือดร้อนใจไม่สบายใจไปหลายที่แล้วยังแก้ไม่ได้มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ หรือ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว การลงทุนในเดือนนี้นะครับชาวลัคนาสถิตเมษเนี่ยถ้าท่านอยากจะลงทุนซื้อหุ้นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับสามารถทำได้นะครับให้เน้นการลงทุนระยะยาวนะครับอย่าไปซื้อเข้าออกเร็วอย่างนี้มันจะมีโอกาสเสียหายแต่ถ้าท่านลงทุนระยะยาวนะครับมันจะช่วยให้เก็บเอาไว้ช้อนซื้อไว้แล้วจะมีกำไรในอนาคตนะครับให้เลือกลงทุนในกลุ่มการแพทย์นะครับกลุ่มอุปกรณ์การเกษตรผลิตภัณฑ์อาหารต่อเนื่องอย่างนี้นะครับจะทำกำไรได้ คริปโตเคอเรนซีนะครับสกุลเงินดิจิทัลต่างๆใครที่สนใจในเรื่องเหล่านี้นะครับท่านสามารถเลือกลงทุนนะครับระยะยาวนะครับแล้วเน้นไปสกุลเงินยุโรปนะจะให้ผลตอบแทนที่ดีครับ การงานนะครับชาวลัคนาสถิตเมษนะครับเรียกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใหม่ บางคนมีโอกาสได้เลื่อนขั้นบางคนมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งบางคนรับหน้าที่ใหม่บางคนมีโอกาสได้อาชีพเสริมรายได้เสริมต้องมีงานที่สองที่สามอย่างนี้เลยนะครับและจะได้รับการสนับสนุนจากบริวารนะไปขอความช่วยเหลือใครได้รับความร่วมมือเห็นอกเห็นใจนะใครที่เป็นเจ้าของกิจการให้เน้นอย่างนี้ คิดวิธีการใหม่ช่องทางใหม่ลูกค้าใหม่หาอะไรใหม่ๆอย่างนี้นะครับส่วนใครที่เป็นลูกจ้างประจำให้มุ่งเน้น ไอเดียใหม่ๆในเชิงออนไลน์จะช่วยส่งเสริมดวงชะตาได้ดีมากครับ การเงินนะครับชาวลัคนาสถิตเมษเนี่ยเรียกว่ามีโอกาสดีๆมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องโชคลาภใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับจะมีโอกาสเสี่ยงโชคได้ตลอดทั้งเดือนทีเดียวนะใครที่ต้องการผลตอบแทนการลงทุนจากสิ่งที่ได้ปลูกเอาไว้นะครับในเดือนนี้ท่านมีโอกาสได้เก็บเกี่ยวผลตอบแทนการลงทุนนะครับอาชีพเสริมรายได้เสริมจะทำเงินเข้ามานะครับใครที่มีอาชีพสำรองท่านจะได้แหล่งเงินเข้ามามากมายนะครับฉะนั้นในเดือนกันยานี้การเงินมีความสบายใจนะครับส่วนใครที่ต้องเจรจาไปซื้อไปต่อรองอะไรต่างๆนะครับก็ให้ถอยบ้างนะอย่าไปขีดเส้นฟิกเอาไว้อย่างเดียวนะครับเราต้องถอยบ้างนะผ่อนปลนบ้างและจะเกิดผลดีในอนาคตครับ
พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ ไลน์ แอด Open Down หรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ปรับดวงเสริมชะตาสำหรับชาวลัคนาสถิตเมษในเดือนนี้นะครับ อยากให้ท่านเนี่ยไปทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์โดยเฉพาะสัตว์ปีกนะครับ แล้วก็อุทิศบุญสามห้าแปด ใครไม่เข้าใจว่าอุทิศบุญสามแปดเป็นยังไงนะครับ ไปดูในช่อง YouTube ของผมกด playlist นะครับ เลือก playlist ธรรมะธรรมนิมิตดู อี พี ที่แปดนะครับ แล้วก็ฝึกฝนปฏิบัติแล้วทำดูนะครับ มันจะส่งเสริมดวงชะตาได้ดีมากนะครับ เลขมงคลนะครับ ผมเตรียมไว้ให้ใช้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะนำไปเสี่ยงโชค ผมก็แนะนำให้ไปดูรายการสำหรับการเสี่ยงโชคในช่อง YouTube ของผมนะครับ เรียกว่าผมเตรียมไว้ให้เฉพาะด้านเลยนะครับ มีรายการวิเคราะห์ดวงดาว วงล้อเสี่ยงทาย โชคใหญ่เงินทับตัว และเปิดเลขฝันให้โชค ท่านนำเลขตรงนี้ไป mix and match กัน แล้วก็ไปลองเสี่ยงโชคได้ ตัวเลขนะครับ หก แปด เก้า เจ็ด ห้า ครบถ้วนสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ดวงประจำเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ ทุกลัคนานะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ เขียนคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจนะครับ ในเดือนสิงหากันยาตุลานี้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องดวงดาวกันมากนะครับ ผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วว่า สิงหากันยาตุลาทุกลัคนา สิบสอง ลัคนาเลย จะปรับตัวอย่างไรนะครับ ต้องระวังอะไร อย่าลืมไปชมคลิปในช่อง YouTube ของผมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขออาราธนา บารมีหลวงปู่เทพโลกอุดร พระอุตรมหาเถระนะครับ ได้แผ่เมตตาให้ทุกท่านนะครับ ที่ได้ชมรายการของผม มีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ